วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลธนูได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการตัดหญ้าและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดเขาดิน หมู่ที่ 4 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการลงแอดฟัลต์บริเวณไหล่ทาง หมู่ที่ 12 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดหญ้าและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณเหมืองตะชู หมู่ที่ 12 และเจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการเปลี่ยนโคมไฟ บริเวณหมู่ที่ 6 ซอยที่ 18 ค่ะ